นักเรียนต้องตอบคุณครูได้นะคะอ้าวพร้อมแล้วดูสไลด์ค่ะ เมื่อวานนี้เรียนไปเรื่องอะไรเอ่ย นักเรียนรู้จักเลขทศนิยมไหมคะ เป็นอย่างไรจุดเด่น ก็ต้องมีจุดถ้ามีจุดอยู่ก็จะเป็นเลขทศนิยมถ้าไม่มีจุดเลยก็จะเป็นเลข จำนวนนับดีมากเอาละค่ะขอทวนนิดหนึ่ง5ส่วนใน10ส่วนเท่าเท่ากันคิดก่อนแล้วค่อยตอบนะ5ส่วนใน10ส่วนเท่าเท่ากันเขียนในรูปของเศษส่วนจะได้เท่ากับ เขียนเป็นทศนิยมได้เท่ากับ 0.5 ถูกต้องต่อไป5ส่วนใน100ส่วนเท่าเท่ากันเขียนเป็นเศษส่วนได้เท่ากับ เขียนเป็นทศนิยมได้เท่ากับ 0.05 ดีมากเดี๋ยวพยายามสังเกตไว้นะข้อแตกต่างแล้วใครสรุปได้ ถือว่าเก่งมากต่อไป5ส่วนใน 1,000 ส่วนเท่าเท่ากันเขียนเป็นเศษส่วนได้เท่ากับ เขียนเป็นทศนิยมได้เท่ากับ ใครจะบอกว่าสรุปแล้วมีหลักการสังเกตอย่างไรใครจะสรุปให้ครูได้บ้างเอ่ยตรงนี้ ผ่านมาตั้งแต่ ใน10ส่วนใน100ส่วนใน 1,000 ส่วน ลองดูความเกี่ยวข้องระหว่างเศษส่วนกับทศนิยมว่าสัมพันธ์กันอย่างไรใครให้ข้อสรุปครูได้บ้าง ให้เวลาคิด1 นาที ใครอธิบาย นักเรียนเวลาเรียนคณิตศาสตร์นักเรียนต้องคิด ต้องรู้จักวิเคราะห์ต้องรู้จักการแก้ปัญหา ตอนนี้ครูมีปัญหาและให้นักเรียนแก้ ทีนี้นักเรียนบอกว่าเราตอบไปกลัวผิดไม่ต้องกลัวค่ะ ตอบมาเลย ผิดเป็นครู ใครอยากลองตอบอาฟยดาเอาใหม่ไปดีมาก
ถ้าดูที่เศษส่วน ถ้ามีตัวส่วนเป็น10จะมีเลขหลังทศนิยมเพียง1ตัว ถ้าเกิดมีตัวส่วนเป็น100จะมีเลขหลังทศนิยม2ตัว ถ้าเกิดมีตัวส่วนเป็น1,000จะมีเลขหลังทศนิยม3ตัวค่ะ
ถูกต้องค่ะปรบมือให้พยดาค่ะ แต่คุณครูจะเปลี่ยนนิดหนึ่งพยดาบอกว่าดูที่ตัวส่วนถ้ามีส่วนเป็น10หลังจุดทศนิยมจะมีตัวเลข1ตัว ถ้าเกิดเป็นตัวส่วนที่มีส่วนเป็น100เวลาเปลี่ยนเป็นทศนิยมหลังจุดทศนิยมจะมีตัวเลข2ตัวครูเปลี่ยนจากตัวนะคะไม่เพราะครูจะเปลี่ยนเป็นคำว่าตำแหน่ง ถ้ามีส่วนเป็น10หลังจุดทศนิยมต้องเป็น1ตำแหน่ง1ตำแหน่งก็คือมีตัวเลข1ตัว ถ้าเป็นส่วนร้อย100เปลี่ยนเป็นทศนิยมก็จะเป็น2ตำแหน่งถ้ามีส่วน 1,000 เปลี่ยนเป็นทศนิยมก็จะมี3ตำแหน่งพูดให้ง่ายเข้าถ้า0 1ตัวส่วน10 0กี่ตัว1ตัวก็1ตำแหน่งส่วน100 0กี่ตัว2ตัวก็2ตำแหน่งส่วน 1,000 0กี่ตัว ก็จะเป็นกี่ตำแหน่ง ถ้าส่วน 10,000 0กี่ตัว ก็จะเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง ทีนี้นักเรียนพอจับประเด็นได้ยังได้แล้วจะให้มาส่วนเท่าไรก็ตามนักเรียนสามารถหาคำตอบได้โดยการนับ0นับ0ถ้า0 1ตัว1ตำแหน่ง0 2ตัว2ตำแหน่งนะคะเอาละค่ะดูสไลด์ต่อ ตอบคำถามครูต่อ อ่านทศนิยมให้ถูกต้องง่ายมากเลยนะคะอ่านลองอ่านซิ อ่านว่า ไม่มีใครอ่าน32นะคะ ตรวจมาตรวจกันบ้านก็ยังไม่เจอนะคะเอาใหม่ ดีมากต่อไป ถูกต้องต่อไป ดีมากปรบมือให้ทุกคนค่ะ แสดงว่าเมื่อวานนี้นักเรียนตอบถ้าไม่ตอบหรือไม่ดูนักเรียนจะต้องมีเสียงหนึ่งแทรกเข้ามาว่า301แต่นี้นักเรียนไม่มีแทรกเลยนั่นหมายความว่านักเรียนทุกคนตั้งใจฟังคุณครูนะคะเอาละค่ะวันนี้เราจะไปเรื่องใหม่เรื่องอะไรคะ ตรงนี้คุณครูขอเสริมให้นักเรียนขอมาวิชวลค่ะ นักเรียนดูนะคะ ถ้าเป็นเลขจำนวนนับหลักแรกคือหลักหน่วยต่อจากหลักหน่วยคือหลัก ต่อจากหลักสิบคือหลัก ต่อจากหลักร้อยคือหลัก แล้วก็หลัก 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 แล้วก็ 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 เก่งมากยังจำได้อยู่อ่ะปรบมือให้ตนเอง แต่ทีนี้พอมาดูทศนิยมมันก็มีหลักนะคะแต่หลักของทศนิยมนั้นเป็นอย่างไรอ่ะเริ่มต้นดูเมื่อกี้นักเรียนบอกคุณครูว่า ทศนิยมเนี่ยจุดเด่นของมันก็คือจุดดังนั้นพระเอกของเรื่องก็น่าจะเป็นจุดคุณครูเอาจุดมาไว้ก่อนเป็นหลัก นะคะ หน้าจุดถ้าหน้าจุดนะจะเป็นหลักของจำนวนนับปกติ เพิ่มไปเรื่อย ถูกไหมคะ ถ้าด้านหลัง ก็จะเป็นหลักของทศนิยมถอยไปเรื่อยๆลดลงไป ถ้าไปด้านหน้าค่าเพิ่มขึ้นถอยไปด้านหลังค่าลดลงถามว่าหลักแรกของจำนวนนับคือหลัก ดังนั้นหลักหน่วยจะอยู่หน้าจุดเป็นลำดับแรกต่อจากหลักหน่วยจะเป็นหลัก ต่อจากหลักสิบจะเป็นหลัก หลักร้อยนะคะอ่ะพอก่อนถ้าไปด้านหน้านักเรียนก็ตอบคุณครูได้ว่าต่อจากหลักร้อยหลักอะไรหลักอะไรตอบได้ทีนี้นักเรียนมาดูหลังจุดหลังจุดหลักแรกคือหลักอะไรเอ่ย ถ้าหลักหน่วยมันก็เหมือนกันสิคะ หลักสิบหน่วยหลักสิบหน่วยก็คือ10ไงคะ10เท่าของหน่วยก็คือหลักสิบ อ๋อคุณนรินทร์บอกอะไรก็เรียนมาก็บอกว่า10หน่วยไม่มีค่ะ ถ้า10เท่าของหน่วยก็คือหลักสิบ10เท่าของหลักสิบก็คือหลักร้อย เอ๊ยยังไง หลักแรกของทศนิยมคือหลักอะไรคะ หลักร้อยอยู่นี่ค่ะ หลักสิบก็อยู่นี่ค่ะ หลักพันก็อยู่ต่อจากตรงนี้ มาแล้วแว่วๆมาแล้ว ชยุทธบอกว่าอ๋อหลักแรกตรงนี้เป็นหน่วยใช่ไหม มันน่าจะตรงกันข้ามกันถ้าหลักนี้หลักหน่วยตรงนี้ก็น่าจะเป็นหลักส่วนหน่วย ถ้าหลักนี้หลักสิบตรงนี้ก็น่าจะเป็นหลักส่วนสิบ มีส่วนถูกค่ะมีส่วนถูกถ้าหลังจุดทศนิยมจะต้องมีคำว่าส่วนนำหน้า แต่ส่วนหน่วยไม่มีเพราะตำแหน่งที่1ฟังตำแหน่งที่1มี0 1ตัวถ้า0 1ตัว ก็มีค่าเท่ากับส่วน10ถูกไหมดังนั้นหลักแรกก็คือหลักส่วน10หลักส่วน10บอกต่อได้ไหมคะหลักต่อไปคือหลัก ส่วนร้อยหลักต่อไปคือหลัก ส่วนพันหลักต่อไปคือหลัก ต่อไปเถอะค่ะต่อไป แล้วก็ ถูกต้องอ่ะหยุด ดูใหม่ดูความสัมพันธ์ใหม่นะคะ หลักของทศนิยมถ้าหน้าจุดเป็นหลักปกติ หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นแต่ถ้าหลังจุดเริ่มต้นตำแหน่งที่1 0 1ตัวหลักส่วน10ตำแหน่งที่2 0 2ตัวหลักส่วนร้อยตำแหน่งที่3 0 3ตัวหลักส่วนพัน เนี่ยมันจะบ่งบอก1ตัว0ตำแหน่งที่2 0 2ตัวส่วนร้อยตำแหน่งที่3 0 3ตัวส่วนพัน นะงงไหมไม่งงมาดูค่าประจำหลัก ค่าประจำหลักเริ่มต้นค่าประจำหลักของหลักหน่วยมีค่าเท่าไหร่คะ เดี๋ยว มาจากไหนค่าประจำหลัก อย่าไปมองดูด้านล่างโอ้โหนักเรียนไปดูตัวล่างอ่ะครูปิดก่อนเดี๋ยว กังวลอย่าไปมองนะไม่เกี่ยวกันนะค่าประจำหลักของหลักหน่วยคือ ค่าประจำหลักของหลักสิบคือ10ไม่ใช่2คือ10ค่าประจำหลักของหลักร้อยคือ100ค่าประจำหลักของหลักพันคือ ค่าประจำหลักของหลักหมื่นคือ นี่ไม่งงนะอันนี้เป็นค่าประจำหลักนะคะ ต่อไปมาดูค่าประจำหลักของหลักส่วน10ค่าประจำหลักของหลักส่วน10มีค่าเท่ากับ ก็คือ1ส่วน10หรือ 0.1 ถูกไหมหลักส่วน10ต่อไปถ้าค่าประจำหลักของหลักส่วนร้อยก็มีค่าเท่ากับ1ส่วน100หรือ ต่อไปค่าประจำหลักของหลักส่วนพันมีค่าเท่ากับ หรือ เอาละค่ะนักเรียนอย่างงงนะทีนี้นักเรียนมาดูทีนี้มองละ มองดูตัวนี้ก่อนอ่านก่อนค่ะว่าจำนวนที่ครูกำหนดให้นี้อ่านเป็นทศนิยมจะได้เท่ากับ 2อยู่หลัก มีค่า งงไหม ไม่งง3อยู่หลัก มีค่า30 7อยู่หลัก มีค่า ด้านหน้าไม่ค่อยมีปัญหาด้านหลังนี่แหละนะคะเอามาดูตำแหน่งที่1คือเลข 4เลข4มีค่า ก็คือดูที่เศษส่วนก่อน ก็คือเศษ4ส่วน10หรือเป็นทศนิยมก็คือ ต่อไปตำแหน่งที่2คือเลข5อยู่หลักส่วนร้อยมีค่าเท่ากับ หรือ ต่อไป หลักส่วนพันคือเลข6อยู่ในหลักส่วนพันมีค่า หรือ ตรงนี้ใครงงใครอยากซักถามมีไหม ไม่มีนักเรียนลองมาดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะจากเมื่อกี้ที่คุณครูให้นะคะให้นักเรียนมองให้ชัดเจนแต่จริงๆแล้วคุณครูให้ไว้น่ะขึ้นสไลด์ไว้แล้วแต่กลัวนักเรียนไม่เข้าใจเลยอธิบายให้ชัดเจนดูสไลด์ นะคะเมื่อกี้นั่นคือที่นักเรียนเห็นอยู่เมื่อกี้นี้คือที่มาเอาละค่ะทีนี้ให้นักเรียนสรุปอีกครั้งหนึ่ง โดยที่ไม่มีตารางให้นักเรียนมองแล้ว อ่านมาอีกครั้งหนึ่งทศนิยมจำนวนนี้อ่านได้เท่ากับ2อยู่หลัก2อยู่หลักหน่วยมีค่า มีไม่ตอบอยู่3คนนะคะเดี๋ยวกันบ้าน3ข้อแล้วนะต่อไป3อยู่หลัก3อยู่หลัก10มีค่า30ต่อไป7อยู่หลัก มีค่า7อยู่หลักร้อยมีค่า300นะไปได้นะ7อยู่หลักร้อยมีค่า700เพี้ยนไปนิดหนึ่งอ่ะมาดูหลังจุดบ้างนะคะหลังจุดนะคะ ตำแหน่งที่1คือเลข5อยู่ในหลัก ส่วน10มีค่า เศษ5ส่วน10หรือ 0.5 ชัจวัฒน์ไม่ตอบนะคะต่อไป คือตำแหน่งที่2ตำแหน่งที่2คือเลข4นะคะ4อยู่ในหลัก ส่วนร้อยมีค่า หรือ ต่อไป ตำแหน่งที่3ตำแหน่งที่3คือเลข2 2อยู่ในหลัก ครูบอกแล้วถ้าหลังจุดเวลาพูดหลักต้องเอาอะไรนำหน้าเสมอ ส่วนนะคะส่วนพันมีค่า หรือ นักเรียนมันอาจจะมองแล้วจริงๆแล้วมันไม่ได้ยากหรอกเพียงแต่อาจจะมากสักนิดหนึ่งนะคะนักเรียนจะต้องรู้ที่มาก่อนสรุปคุณครูสรุปเลยนะ สรุปได้ว่าหลังจุดทศนิยม ตำแหน่งที่1นะคะจะต้องเป็นหลักส่วน10ตำแหน่งที่1อยู่ในหลักส่วน10ดังนั้นหลังจุดทศนิยมตำแหน่งที่2น่าจะอยู่ในหลัก ส่วนร้อยต้องมีคำว่าส่วนนำหน้าเสมอ นะคะหลังจุดทศนิยมตำแหน่งที่3จึงอยู่ในหลัก ส่วนพันถ้าเป็นตำแหน่งที่4ล่ะนักเรียนอยู่ในหลัก ส่วนหมื่นนะคะเอาละค่ะให้นักเรียนทุกคน หยิบหนังสือขึ้นมาเปิดไปที่หน้า161